เนื่องจากเมื่อวานนะคะท่านผู้อำนวยการก็คือ คุณครูได้ครูบิวได้แอสไซน์งานเข้าไปให้นักเรียนหลังจากเรียนเสร็จให้สะท้อนผลการเรียนรู้นะคะ
ครับ
มีสามข้อที่ถามไปก็คือข้อแรกเป็นคำถามว่า ก่อนเข้ามาเรียนออนไลน์เนี่ยนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรแล้วก็พอหลังเรียนจบไปแล้วเนี่ย เรียนจบในภาคเช้าอะค่ะนักเรียนมีความรู้สึกหลังเรียนอย่างไรให้แสดงความรู้สึกความคิดเห็นและก็นักเรียนคาดหวังอะไรจากการเรียนในออนไลน์ในครั้งนี้
อืมอืม
นี่ครู
อยากให้เป็นแบบไหนและก็
ผมเขียนลงไปแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้อยู่เลยครู
อันนี้หน้าจอใครของ
หน้าจอของชัยวัฒน์ค่ะตอนนี้เป็นหน้าจอสมาร์ทโฟนของชัยวัฒน์ที่แชร์มาให้คุณครูดูว่า
ชัยวัฒน์อืม อืมอืมอืม
ผมมีปัญหาว่าผมส่งงานไปแล้ว แล้วทำไมมันไม่ขึ้นต้องส่งยังไงค่ะ
Submission อืม
ไงต่อครับ
ส่งแล้วนะ คะ
Submission Index น่าจะโอเคนะทางนี้นะใช่ไหม
ส่งแล้ว ชัยวัฒน์ส่งมาแล้วเพียงแต่ว่าคุณครูยังไม่ได้เข้าไปตรวจค่ะ
อืม เออ
โอ้โห
ค่ะ
อืม
คุณครูยัง
โอ
อืมอืม
ไม่ได้เข้าไปตรวจเฉยๆค่ะเพราะว่าสีเขียวๆเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
เคครับ
เป็นการส่งงานมาแล้วนะคะ แต่คุณครูยังไม่ไปตรวจมันก็เลยยังเป็น no grade อยู่ถ้าคุณครูเข้าไปตรวจแล้วให้คะแนนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นคะแนนให้ว่าแต่ละคนได้คะแนนเท่าไหร่ค่ะ นี้มีใคร ที่ยังไม่ส่งไหมงานสามข้อที่เป็นการสะท้อนผลการเรียนรู้ ส่งทุกคนแล้วใช่ไหมสงกรานต์ส่งหรือยังลูก สงกรานต์ส่งหรือยังเอ่ยเปิดไมค์ด้วยลูกเวลาพูดเปิดไมค์ด้วย
ยังครับ
สงกรานต์ยังไม่ส่งเดี๋ยวสงกรานต์ไปทำส่งย้อนหลังนะคุณครูให้วันสุดท้ายคือวันนี้ ถ้าหลังจากวันนี้นักเรียนจะไม่สามารถส่งงานชิ้นนี้ได้นะคะคุณครูมีกำหนดระยะเวลาส่งงานนะแต่การบ้านคุณครูให้เดือนนึง ถึงวันที่1 กรกฎาคมเลยส่งการบ้านให้ทันนะคะ <laughs> อ่ะต่อไปนะคะคุณครูจะ เข้าสู่เนื้อหาแล้ว เมื่อวานที่เรา เรียนค้างเอาไว้นะคะเป็นการแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวใช่หรือไม่ แล้วเป็นการแก้สมการแบบไหน ระดับไหนลูกที่เราเรียนไปแบบยากมากใช่ไหม
ยาก
แบบยากก็เรียนไปแล้วแบบยากมากก็เรียนไปแล้ววันนี้เราจะมาเรียนแบบยากสุดๆยากสุดๆยากสุดๆกลัวไหมถามว่ากลัวไหมลูก
สุด
แบบยากก็ผ่านมาแล้วแบบยากมากๆก็ผ่านมาแล้วยากสุดๆกลัวทำไมแค่นี้เองมาดูกัน ตอนนี้คุณครูแชร์หน้าจอจากอุปกรณ์ iPad นะคะ การแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแบบยากสุดๆ อ่ะไปดูกัน ข้อตกลงจากนี้ไปนักเรียนดูตรงนี้ให้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่ x คูณกับ1ส่วน a นะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ x คูณกับ1ส่วน a มันจะเท่ากับ x ส่วน a เพราะอะไร เพราะว่า x คูณกับ1เศษคูณเศษ x คูณ1ได้อะไรคะ x คูณ1 ได้เท่าไหร่
ได้หนึ่ง
ได้ 1x ถูกต้อง x คูณ1ได้ 1x แต่เลข1ข้างหน้าเราเขียนไหมคะ เราจำเป็นต้องเขียนไหมลูก
ไม่
ไม่จำเป็น เพราะฉะนั้น x คูณ1ได้ 1x นะคะ ส่วนข้างล่าง เวลาเราคูณเนี่ย เศษคูณเศษส่วนคูณส่วน นักเรียนคะ ข้างล่างส่วนเป็นอะไรเนี่ย
หนึ่ง
x มีส่วนเป็น1นะคะ แต่เขาไม่นิยมเขียน เขาไม่เขียนให้เราไว้ในฐานที่เข้าใจ นั้น x คูณ1ได้ x 1คูณ a จึงได้เท่าไหร่
เอหนึ่งเอ
จึงได้ a เพราะนั้นตรงนี้นักเรียนทุกคนเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเข้าใจแล้วส่งเลข2มาให้ครูทางแชทให้หน่อย ส่งเลข2เข้ามา ใครไม่ส่งแสดงว่ายังไม่เข้าใจ ครูจะได้ดูว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะคะ พิมพ์2เข้ามาเลยค่ะ โอเค โอเค ยุทธเดชอาจารย์เข้าใจ โอเค สมัญญาเข้าใจ ค่ะ โอเค โอเค นาตยาเทวรินสงกรานต์โอเค ตอนนี้ทุกคนถือว่าเข้าใจตรงนี้แล้วผ่านนะคะ มาดูตัวอย่าง ตัวอย่างนะคะ x คูณ1ส่วน2เท่ากับ x ส่วน2วิธีการข้อนี้เขาทำยังไงคะ เนี่ย x คูณกับ1ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 1x เพราะนั้นข้างล่างตัวส่วนของ x คือส่วนเป็นเท่าไหร่คะ ส่วนเป็น 1ถูกไหม
หนึ่ง
ส่วนคูณส่วน1คูณ2เป็นเท่าไหร่เอ่ย1คูณ2ได้เท่าไหร่คะ ตอนนี้เปิดไมค์ได้เลยนะคะลูก เราคุยกันเหมือนเราอยู่ในห้องเรียนเดียวกัน เราเปิดไมค์ได้เลย เปิดไมค์เปิดกล้องได้เลย โอเค อันนี้1คูณ2ได้เท่าไหร่คะ
สอง
สอง
ได้ 2เพราะนั้นสิ่งที่ได้มาก็คือ
อ๋อครับ
x ส่วน2ตัวนี้ค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งคือตัวเนี้ย6คูณ1ส่วน3เท่ากับ 6x คูณ1ส่วน3 6x คูณ1ได้ 6x ค่ะ ส่วนเป็น3เหมือนเดิมเพราะอะไร เพราะอะไรส่วนถึงเป็น3เหมือนเดิม
6x มีส่วนเป็นหนึ่ง
เพราะ ใช่ 6x มีส่วนเป็น1เพราะนั้นเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน 6x คูณ1ได้ 6x 1คูณ3ได้3เพราะนั้นข้อนี้ ผ่านไหมคะ
ทันค่ะ ผ่านค่ะ
ผ่านนะ อ่ะโอเคเราไปข้อถัดไปเลย การแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในเลเวลที่ยาก สุดๆพอเจอคำนี้แล้วรู้สึกยังไงคะ ยากสุดๆเนี่ย มาต่อกันเลย ข้อนี้ค่ะจงแก้สมการ 3x น้อยกว่าเท่ากับ4บวก x
ยากสุดสุด
ยากสุดๆค่ะสงกรานต์ ถามว่าข้อนี้ ย้ายข้างกี่ครั้ง ต่อจากเมื่อวานเลยย้ายข้างกี่ครั้ง เราจะย้ายข้างกี่ครั้ง ครั้งเดียวเราจะย้ายฝั่งไหนไปหาฝั่งไหนอะวางแผนกันก่อน มี 3x กับ x เราจะย้ายอะไรไป
สามไปหา x
ย้าย 3
ย้าย x ไปหา x
ย้าย x ไปหา
x
3x หรือย้าย
x
3x ไปหา x
ย้ายสาม
เอาไงดี
ย้าย
ถ้
S
x ไปหาสาม x
าเราย้าย 3x ไปหา x มันจะกลายเป็น
สาม
ลบถูกไหมคะ
ลบ x ค่ะ
ใช่หรือเปล่า ถูกไหม มันจะกลายเป็นลบถูกไหม แต่ถ้าเราย้าย x ไปหา 3x มันจะกลายเป็นบวกถูกไหม มันจะกลายเป็นลบกลายเป็นบวกยังไงอะมาดู ค่ะมาดู จากโจทย์ 3x น้อยกว่าหรือเท่ากับ4บวก x ถ้าคุณครูย้าย x ไปหา 3x จะได้ว่า 3x x ที่คุณครูย้ายไปตัวนี้ค่ะลูก ที่คุณครูย้ายไปเดิมทีมันเป็นบวกถูกไหมคะพอย้ายข้างไปมันก็กลายเป็น
อืม ลบ
ลบ x เครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับฝั่งนี้เหลือ4ขั้นตอนต่อไปค่ะทำไงต่อ ทำไงต่อดี อาจารย์ขั้นตอนต่อไปทำไงต่อลูก ทำไงต่อดี
อืม
อะไรนะคะ
สาม x ลบ x
อ่า
สาม x ลบ x
ใช่แล้วใช่แล้วเราต้องเอา 3x ไปลบ x เพราะนั้น 3x ลบ x เหลือเท่าไหร่คะ
สอง
เหลือ 2x น้อยกว่าเท่ากับ4ทำไงต่อถึงจะเหลือ x เดียว
ย้ายสอง
ย้าย2ย้ายไปทำอะไร
ไปหาร
ย้าย2ไปหารนะคะเพราะนั้น
โอ้ย
2ถูกย้ายไป เนี่ย ถูกย้ายไปหาร ก็ได้4ส่วน2หารกันเหลือเท่าไหร่คะสงกรานต์4หาร2เหลือเท่าไหร่ลูก
อืมครับ สอง
เหลือ2เก่งมาก เพราะนั้น ข้อนี้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ2มีการเปลี่ยนเครื่องหมายไหมคะ มีการเปลี่ยน
ไม่
น้อยกว่าเลยครับ
ไม่มีนะคะ มันเป็นบวกอยู่แล้ว เพราะนั้นแน่นอนกราฟของอสมการข้อนี้หน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
ทึบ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 
จุดทึบที่เลขสองลูกศรชี้ไปทาง
จุดทึบ
คือ
ซ้าย
ที่เลขอะไรคะ
เลขสอง
เลข2ลูกศรชี้ไปทางไหนซ้ายหรือขวา
สองครับ
ซ้าย
ทาง
ทางซ้าย
ซ้ายมาก
ขวา
มากกว่าหรือเท่า
ซ้ายหรือขวา
ขวา
ซ้าย
อ่ะขวาก็ได้อ่ะขวาก็ได้
ซ้าย
อ่ะตกลงทางไหน
ทางซ้าย
ซ้าย
อ่ะดีๆไหนใครว่าทางซ้ายบ้างยกมือให้ดูหน่อย โอเคเดี๋ยวครูแจกขนมไหนใครว่าทางขวา ตกลงมันไปทางไหนคะ
ทางซ้าย
คำว่า
ซ้าย
x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 2แปลว่ามันต้อง
หรือเท่ากับ
เออ
น้อยกว่า2ถูกไหมคะน้อยกว่า2มันต้องน้อยมาทาง ซ้ายแสดงว่าคำตอบคืออะไรบ้าง
หนึ่ง
สองหนึ่ง
คำตอบคือ
สองหนึ่งศูนย์
2 1 0 -1 ไปเรื่อยๆเหล่านี้คือคำตอบ
ลบหนึ่งไปเรื่อย
สอง
ของอสมการนะคะ โอเค
นี่คือไงกัน
นี่คือข้อที่ยากสุดๆแล้ว จดทันไหมถ้าจดไม่ทันทำยังไงคะถ้าจดไม่ทัน
แคป
แคปหน้าจอเลยเรามีเทคโนโลยีอยู่แล้ว ต่อไปเลยนะคะ ยากสุดๆเหมือนเดิมข้อนี้ cx ลบ cx บวก
เดี๋ยว
4น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3x นะคะ แต่แม่ที่เพิ่งเข้ามานะลูกถ้าตามไม่ทันเดี๋ยวครูจะมีลิงก์ย้อนหลังให้ดูนะคะ มาดูข้อนี้เราจะวางแผนยังไงดี เราจะย้ายตัวไหนไปหาตัวไหน
4x ไป
มีลบ 4x กับ 3x
ย้าย 4x ไปบวกกับ 3x
ย้าย 4x ไปหา 3x ถูกไหมคะ พอย้ายไปแล้วมันจะจากลบมันจะกลายเป็นบวกใช่ไหมโอเคเก่งมากค่ะ มาต่อ จากโจทย์ตรงนี้ลบ 4x บวก14น้อยกว่าเท่ากับ 3x ค่ะ เราจะย้ายไป ฝั่งซ้ายก็เหลือ14น้อยกว่าเท่ากับ 3x บวก 4x คุณครูย้ายตัวไหนมา คุณครูย้ายลบ 4x มาถูกไหมคะ ย้ายจากลบมาเป็นบวกเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ย
7
ก็เป็น
7x
เอง
7x
เหลือ 7x ต่อไปทำไงต่อคะ
เอาเจ็ด มาหา
เหรอ
ย้าย
เอาเจ็ดมาหาสี่
เก่งมากเก่งมากย้าย7มาหารถูกไหมคะ
อาหาร
มันก็จะเหลือ x เดียวถูกไหมคะก็ได้14หารด้วย7 14หาร7เหลือเท่าไหร่
สองครับ
เหลือ2เก่งมากค่ะ เพราะนั้น x เดียวจึงเท่ากับ2น้อยกว่าเท่ากับ2ไม่ใช่น้อยกว่า x เดียวมากกว่าหรือเท่ากับ2นะคะปากอ้าหันไปหา x แสดงว่า x มากกว่าเท่ากับ2เพราะนั้นข้อนี้ตอบครูดังๆหน่อยว่าได้จุดทึบหรือจุดโปร่ง
จุดทึบ
ค่ะ
จุดทึบ ที่เลข2ใส่จุด ทึบ
จุด
ลูกศรชี้ไปทางไหน
ทางขวา
ทางขวา นั่นคำตอบคืออะไรคะ
2 3 4 5 7
2 3
ไปถึงเชียงรายค่ะ
4 ไปเรื่อยๆถึงเชียงรายโอเค <laughs> ตอนนี้พัดลมใครดังเอ่ย พัดลมใครดัง
ก็ว่างั้นแหละค่ะ
พัดลมดังมากเลยสวดๆเลยเหมือนเสียงเฮลิคอปเตอร์อ๋อครูรู้แล้วพัดลมมาจากไหนพอดีครูนั่งอยู่ริมทะเลลูกลมมันแรงเธอ ลมมันแรงไปหน่อย โอเคต่อนะคะ การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวแบบแยกสุดๆเหมือนเดิมข้อนี้ลบ 3x ลบ20น้อยกว่าลบ 5x นักเรียนจะย้ายตัวไหนไปดี
ย้าย -3x ไปบวกกับ
ลบ ลบสาม
ย้าย
-5x
ลบ
-3
ครับ
สามเอ็ก
ย้ายลบ 3
ก็จะได้-2มันก็จะได้ -2x ครับมี10มันน้อยกว่า -2x ครับ
โอเค จะย้าย5ไปหาลบ3ใช่ไหม
อ่า ก็ได้
หรือย้ายลบ3ไปหา5
เอา-3
ย้ายแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าย้ายแบบนี้ แบบแรกหรือแบบที่สอง
แบบสองแบบแรกแบบที่สองก็ได้ครับ
เอาแบบที่สอง
แบบที่สอง
ถ้าแบบที่สองย้ายไปสมมุติ
แบบสอง
3x ย้ายไปถูกไหม ถ้าย้ายไปแล้วมันเป็นบวกหรือเป็นลบ
เป็นบวกครับ
เป็นบวก
เป็นบวกแต่ลบ5บวก3เหลือเท่าไหร่
-2x ครับ
เหลือลบ2มันติดลบเหมือนเดิมถูกไหมคะ
ครับ
แต่ถ้าเราย้ายลบ5ไปหาลบ3จะเป็นยังไง
ลบเจอลบเป็นบวก
ลบห้ามันก็จะกลายเป็นบวกห้าครับ
ลบ5ก็กลายเป็นบวก5เพราะนั้น
x ลบสาม x ครับ
บวก 5ลบ 3x ก็จะเหลืออยู่2ถูกไหมคะ ซึ่ง2เป็นบวก
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะย้ายแบบไหนก็ได้นะจริงๆเราย้ายแบบไหนก็ได้สุดท้ายแล้วเราก็ได้คำตอบเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวทำทั้งสองวิธีเลยเดี๋ยวครูขออนุญาตแบ่งกระดาษ เป็นสองฝั่ง ค่ะฝั่งแรกครูจะทำวิธีการย้ายแบบนี้ก่อน ย้ายแบบนี้ก่อน กรณีที่หนึ่งนะคะ กรณีที่หนึ่งอันนี้คือลายมือครูนะคะอ่านว่ากรณี ลบ 3x ครูจะย้ายไปหาลบ 5x
ลบห้า
มันก็จะเหลือลบอะไรคะ ลบ20น้อยกว่า ลบ 5x บวก 3x ใช่หรือไม่เพราะคุณครูย้าย
ใช่
3x ไปจากลบกลายเป็นบวก
บวก
นะคะ จากลบกลายเป็นบวกแบบเนี้ย ย้ายมา คราวนี้ทำไงต่อลบ 5x บวก 3x ได้เท่าไหร่คะ
ลบยี่สิบ
ลบสองเอ็ก
ลบสอง
เท่ากับลบ20เท่ากับลบสอง
เหลือลบ 2x ถูกไหมคะ จากนั้นทำยังไงต่อ ย้ายอะไรมา
ย้ายลบสอง
ย้ายสองมาหาร
x ไปหารกับ
ลบยี่
ลบยี่สิบครับ
ย้าย2ไปหารกับลบ20เพราะนั้นลบ20หารด้วย2เท่ากับลบ x ถูกไหมคะ
ลบ
ครับ
แล้วไงต่อเอ่ย ลบเท่าไหร่
ลบสิบ
2หาร 20เหลือลบ10
ครับ สิบครับ
ฝั่งนี้ลบ x
ครับ
เพราะนั้น x เดียวเหลือเท่าไหร่คะ
ลบสิบ
x เดียว x เดียว
เหลือ
x เดียวได้เท่าไหร่
เดี๋ยว สิบ
ได้10เป็นบวกถูกไหมคะ แล้วเครื่องหมายเปลี่ยนไหม
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้าม อ่ะ ทบทวนหน่อยทำไมเครื่องหมายถึงเปลี่ยน
เพราะว่านำหนึ่ง
อะไรมาคูณ
นำหนึ่งมาคูณ
เรานำลบ1มาคูณถูกไหมคะ มาคูณ พอเรานำลบ1มาคูณแล้วเนี่ยมันทำให้เป็นบวก ทำให้ x เป็นบวก แน่นอนลบ1คูณลบ10ก็ได้เป็น10เพราะลบจะลบเป็นบวก และคำตอบจึงได้ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ10นี่คือวิธีการทำขั้นตอนที่1ในกรณีที่1นะคะอันนี้มาดูกรณีที่2บ้าง กรณีที่2กรณีที่2เราจะใช้วิธีการย้ายแบบนี้ค่ะ ย้ายลบ 5x ไปหาลบ 3x มันจะเป็นยังไงอ่ะมาดูกันนะคะ จากโจทย์นะคะลบ 3x ลบ20พัดลมใครดังเอ่ย พัดลมสงกรานต์แน่เลย
ไม่หนู
สงกรานต์ปิดพัดลมสิ โอเค ดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นเนาะดีขึ้นเนาะโอเค
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
คุณนึกว่าเสียงลมทะเลไม่ใช่อะไรนึกว่าแบบลมทะเลรบกวนพวกเราที่ครูอยู่ริมทะเล <laughs> มาดูต่อข้อนี้ย้ายข้างไปใช่ไหมคะครูจะย้ายลบ 5x ไปหา ลบ 3x ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่
สอง -8
สอง
ลบ 3x บวก 5x ลบ 20ถูกไหมคะ
จำเก่า
น้อยกว่าเท่ากับฝั่งนี้ถูกย้ายไปเหลืออะไร
เป็นศูนย์
เหลือ0หรือเราจะย้ายทีเดียวก็ได้เลยนะ คือย้ายอะไรมา
-20
ใช่ย้ายลบ20มา อ่ะสมมติครูย้ายครั้งเดียวเลย สมมติครูย้ายครั้งเดียวเลย ได้เท่าไหร่ถ้าย้ายครั้งเดียว20จากลบก็จะกลายมาเป็น
บวก
บวก นี่คือการย้ายครั้งเดียวนะคะดังนั้นฝั่งนี้เหลืออะไรคะ
ห้า
5x ลบ 3x เหลือ
สองเอ็ก
2x น้อยกว่าเท่ากับ20เพราะนั้น x เดียวน้อยกว่าเท่ากับ20หารด้วย
สอง
สอง
2ได้เท่าไหร่คะ
สี่สอง
10
สิบ
คำตอบเหมือนกันไหมสองตัวเนี้ย
เหมือน
เหมือนหรือไม่เหมือนเอาดีๆ
แม่
เหมือน
เหมือนค่ะ
เหมือน เอาทำไมมันเป็นสี
ผมอยู่ดี
คำตอบเหมือนกันก็คือ x มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10เพียงแต่มันเขียนคนละทิศคนละทางกันเฉยๆถูกไหมคะ
ค่ะ
สังเกตดูปลายแหลมๆค่ะนักเรียน เนี่ยปลายแหลมๆเนี่ยมันชี้ไปหา x ถูกไหม พอมันชี้ไปหา x นั่นแปลว่า x มันน้อยกว่านะคะเวลาเราอ่านเราก็อ่านว่า x มันน้อยกว่าหรือเท่ากับ10เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบครูหน่อยได้ไหมคะว่ากราฟของอสมการเนี่ย หน้าตาเป็นยังไง
สิบ
จุดทึบที่เลข 10ถูกไหมคะ
จุดทึบที่เลข10
จุดทึบที่เลข10ลูกศรชี้ไปทางไหนเอ่ย
ทางขวา
ลูกศรชี้ไปทางขวา จริงเหรอลูกศรชี้ไปทางไหนคะ
ซ้าย
ทางซ้ายค่ะ
มันน้อยกว่าจ้ะลูกมันน้อยกว่าน้อยกว่ามันต้องชี้ไปทาง
น้อยกว่า
ซ้าย
ซ้ายนะคะเพราะนั้นคำตอบข้อนี้คืออะไรบ้าง
ซ้าย สี่แบบสี่
คำ
สิบ
เอาแปด
ตอบคืออะไรบ้าง
9 8 7 6 5 4 3 2
ไปเรื่อย
ไปถึงสุไหงโกลกค่ะ
โอเคคำตอบคือ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ไปเรื่อยๆจนถึงสุไหงโกลกนะคะ อ่ะแคปหน้าจอไปหรือยัง
กลับแล้วค่ะ
โอเคจด
ยังค่ะ
ไม่ทันแคปหน้าจอเลยลูก นักเรียนว่ามันดีไหมถ้าเกิดว่า เราได้เอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องเรียนพอเราจดไม่ทันเราก็ถ่ายรูปไว้อะไรอย่างเงี้ยหรือแคปหน้าจอไว้ครูว่าดีนะมันดีอ่ะมันไม่ต้องมานั่งจดในห้องเรียนต้องมารอว่าจดยังไม่เสร็จค่ะครูครับจดยังไม่เสร็จครับอะไรอย่างเงี้ย ครูว่าดีนะ โอเคข้อต่อไปนะคะ
จริงครับ
การแก้อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวในเลเวลยากสุดๆอีกข้อนึง 2x ลบ5น้อยกว่า 4x บวก2ข้อนี้คุณครูขอคำตอบหน่อย ลงมือทำเลยค่ะลงมือทำเลยแล้วคุณครูขอคำตอบใครได้คำตอบแล้วบอกคำตอบคุณครูมา
นอนเลยพี่น้อง
นอนทำเลยจ้า
ตัวอย่าง
นิ้วมือ นี่ โอ้ย
3.5มั้งครับ
ให้ 3.5 มีใครได้แตกต่างได้แตกต่างไหม
ไม่รู้ครับ ผมมั่วๆไป
-3.5
อีกคนนึงได้ลบ 3.5 มีคำตอบอื่นอีกไหมคะ มีไหมคะ อ่ะมาดูเฉลยกัน
แล้ว
นะได้เท่าไหร่ มาดูนะคะ วิธีการคือ คุณครูจะย้าย 2x กับ 4x ไปหากัน ค่ะแล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะย้ายลบ5กับ2ไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ เราจะย้ายไปอยู่ฝั่งไหนดี ระหว่าง ถ้าเป็นคุณครูนะ คุณครูจะเลือกย้าย คุณครูจะเลือกย้ายแบบนี้ค่ะ ครูจะเลือกย้าย 2x ไปหา 4x เพราะอะไร เพราะ4ลบ 2
สี่มากกว่าสอง
จะเหลือ2ซึ่งมันจะเป็นบวก ซึ่งครูไม่ต้องมาคอยเปลี่ยนเครื่องหมายให้มันยุ่งยากตอนท้ายนะคะ แต่ถามว่าย้ายตัว 4x ไปหา2ได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่เราจะต้องมาเปลี่ยนเครื่องหมายตอนท้ายถูกไหม เพราะว่าพอย้าย 4x ไปหา 2x แล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นลบ 2x เพราะว่าลบ 4x บวก 2x เหลืออยู่ลบ 2x เราต้องทำให้ x ไม่ติดลบ โดยการเปลี่ยนเครื่องหมายแล้วก็นำลบ1เข้ามาคูณ เพราะนั้นมาดูเลยค่ะ ที่การของครูครูก็จะใช้วิธีการย้ายข้างเลยจากโจทย์นี้นะคะ จากโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ ลบ5ลบ2น้อยกว่า 4x ลบ 2x ไหนครูขอดูใครที่ทำวิธีเหมือนครูหน่อย มีไหม โอเค นัดค่ะ ค่ะ ต่อไปได้เท่าไหร่เอ่ยลบ5ลบ2ได้เท่าไหร่
-7
ได้ลบ 7ต่อไป
7
4x 2x เหลือ 2x
สอง
x
2x
ทำยังไงต่อคะให้เหลือ x เดียว
ย้ายฝั่ง
ย้ายสอง
ย้ายฝั่งลบ7หารด้วย2เพราะฉะนั้น x เดียวเหลือลบอะไร
สอง -3.5
ลบ 3.5 ยากไหมคะข้อนี้
จุดห้า อะไรอ่ะ
ไม่ยากลบ 3.5 เนี่ยจุดทึบหรือจุดโปร่ง
โล
จุดโปร่งคะ
จุดโปร่ง
โป่งค่ะ
ไหนอะลบ 3.5 มีไหมอยู่เนี่ย ในกราฟมีไหม
ไม่
มี
ไม่มีค่ะ
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอ่ะกราฟมันไม่ถูกเดี๋ยวครูจะเขียนกราฟใหม่ เดี๋ยวนะคะลบ7ลบ7โอเคตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะโอเค วาดกราฟใหม่เลยวิธีวาดกราฟนะคะ ก่อนอื่นลากเส้นตรงแบ่งสเกล ให้เท่าๆกันครูแบ่งเท่ากันไหม
ไม่
ไม่
นักเรียนแบ่งให้เท่ากันนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่มันเยอะเกินครูทำไม่เท่ากัน ครูแบ่งแค่นี้พอ แล้วครูก็จะเขียนแค่นี้พอค่ะ ลบ 3.5 ที่ครูต้องการ จำนวนที่เราต้องการเอาไว้กลางเส้นจำนวน หลังจากนั้นเราก็เรียงเลยค่ะ ถ้าไปทางขวามันจะมากขึ้นนะคะ 3.5 มากกว่า 3.5 คือ 2.5 ถูกไหมคะ ลบ 1.5 แบบนี้ไปเรื่อยๆ ใช่หรือไม่ คะ
ใช่ค่ะ
พอไปทางขวาน้อยลงถูกไหมคะ น้อยกว่า 3.5 ต้องเป็นลบ 4.5 ลบ 5.5 ไปเรื่อยๆจนถึงสุไหงโกลก แต่ครูเขียนแค่นี้ เพราะครูขี้อะไร ขี้เกียจนะคะ ต่อไป 3.5 ใส่ทึบหรือโปร่ง
ใส่โป่ง
ใส่โปร่งนะคะ
โป่ง
x มากกว่าลบ 3.5 ลูกศรไปทางซ้ายหรือทางขวาลูก
ทางขวา
ซ้าย
ไปทางขวาขวาหรือซ้าย
ให้ไปทางขวา
เอาดีๆ ไปทางขวานะเพราะว่ามันมากกว่านะคะ
ขวา
เพราะฉะนั้นคำตอบคืออะไรบ้าง
2 จุด
คำตอบคืออะไรบ้าง
5
ลบ
2.5
5
ลบ 1.5
0.5 1.5
-2
2.5 ลบ
2.5
1
1ก็ใช่นะลบ
1.5
1.5 ก็ใช่นะ ก็คือทุกจำนวนที่มากกว่าลบ 3.5 นั่นเอง แต่เราเอา 3.5 ไหมคะ เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอานะคะ อ่ะ ข้อนี้แคปหน้าจอไปเลยค่ะ เรียบร้อยไปเอ่ย พร้อมที่จะไปข้อถัดไปหรือยัง
ครับ
แล้ว
โอเค